ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงชะตาคนอายุน้อยกว่า นำเงินทองมาให้นะครับโชคเงินทองมาให้ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาไม่เข้าใครต่อใครบทจะขึ้นมันก็ขึ้น ในดวงชะตานี้ตกตำแหน่งคนอายุน้อยกว่าจะนำพาเหรียญทอง นะผมเหรียญทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เทวดาส่งมอบเหรียญทองมาสู่ตัวท่านแจ็คพอตรางวัลใหญ่ทำไมจะไม่ได้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา คนอายุก็น้อยกว่านำพาส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าท่านเวลาจะติดต่อการงานการค้าไปติดต่อกับคนอายุน้อยกว่า ถามเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ นะผมถ้าถามไม่ได้ก็สังเกตเอา นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านปกปิดซ่อนเร้น นะผมทำเป็นไม่บอกใครทั้งนั้นอายุก็อย่าไปบอกวันเดือนปีเกิดอย่าไปบอกไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาบริวารของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นตกชงให้ นะครับยิ่งให้จะรวยกว่านะผมดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใคร ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาแบบนี้ ใช่ธรรมดาซิที่ไหน ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เตรียมไกลนะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชค นะผมท่านจะได้ริเริ่มต้นปัญหาใหม่ๆนะผมเรื่องร้ายๆก็ได้นะเริ่มต้นปัญหาใหม่ๆเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆนะผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยังตกตำแหน่งบุญนะผมตำแหน่งบุญนะผมบางคนตกตำแหน่งบาปตัวใครตัวมันนะแต่ตกตำแหน่งบุญก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งดาบสองไขว้ นะผมคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไปสุดขอบฟ้าไกล อย่าอยู่ใกล้ๆบ้าน เราไปให้ไกล ครับจะทำกิจการอันใดทำให้สุดขอบฟ้าไกล นะผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบถ้วยทองอัศวินขี่ม้า ส่งมอบเหรียญทองให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้นถ้าตกตำแหน่งตัวท่านเองท่านก็รับไว้ถ้าตกตำแหน่งคนอื่นนะครับคนอื่นรับก็ขอพึ่งบารมีเขาก็ได้ นะผมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับใครหรือยังไงทำให้ดวงชะตาของข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดและก็ได้เจอ partner ที่ดี นะผมกว่าจะได้ดีอึดอัดสุดๆนะผมการที่ท่านจะรื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งอนาคตอันการใกล้นี้จะตกตำแหน่ง The Fool นะผมมีคนประจบประแจงเลียข้างเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ นะผม The Fool เหมือนตัวตลกนะ ผมหรือเรียกอีกอย่าง Fool ก็โง่ก็ได้นะผมแต่ว่านั้นไม่ใช่นะ ผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมมันโหดร้ายมันตัวจบแจงแต่ท่านต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเขามีหน้าที่ของเขาถ้าเขาไม่ทำจะอยู่ยังไง นะครับผมเพราะฉะนั้นพระราชาแห่งเหรียญจะตกตำแหน่งตัวท่าน ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลโชคครั้งใหญ่ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมแต่ต้องใจถึงพระราชาแห่งดาบบ่งบอกถึงความกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคด้วยเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกต้องมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันท่านจะเร่งรีบทำอย่างทันทีทันใด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล The Sun ปักธงรอ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมการที่ท่านไล่ลำ นะครับเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถือว่าเป็นข่าวดี นะผมมันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดตัวท่านเข้าไปความต้องการความทนไม่ไหวความต้อง มันสั่นละเล็กๆนะผมท่านจะทนไม่ไหวมันจะต้องทำให้ท่านรู้สึกสิ่งนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านจะได้นั้นท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะผมฟังแล้วเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้เพราะฉะนั้นเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณแห่งความรักมี เพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นกับใครบางคนแล้วรู้สึกต้องการเขามาก อยากจะดึงเข้ามาเป็นของข้าพเจ้าให้ได้นะระวังให้ดีนะจ๊ะท่านกำลังเจอมนต์เสน่ห์ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง Temperance มันเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นมันเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายชลอดเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจตกตำแหน่ง Magician เองมันลูกรักตัวเทพดวงชะตานี้จะได้ดีเพราะว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นรีบขอนะจ๊ะ นะผมท่านเทวดาเจ้าขาได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72 ล้านหรือว่าน้อยไป นะผมบางคนบอก72 ล้านน้อยไป นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอให้ข้าพเจ้าได้ดีในครั้งนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านแล้วหรือยังเพราะนั้นบางคนตกตำแหน่งเจดีแต่ช่วงชะตาบางช่วงตกตำแหน่งคอขาดคอขาดท่านยังกล้าอีกเหรอช่วงชะตาที่ไม่ดีท่านยังกล้าอีกเหรอเพราะฉะนั้นท่านก็อยู่เฉยๆก่อนนะค่อยๆสะสมบารมีของท่านไปก็คือสร้างคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมนั่นเอง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสตั้งข่าวดีข่าวตั้งมั่นเอาจริงเอาจังท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนหลากหลายอาชีพในอำนาจบุญบารมีวาสนาเอมเบโรตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้ใครธรรมดาซะที่ไหน นะผมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาก็ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Ferrari Lamborghini นะ Mini Cooper นะผมมาจอดหน้าบ้านนะผมเมื่อถึงเวลาออกสร้างบ้านหลังใหญ่นับซื้อรถซื้อบ้านแต่งงานมีภรรยามีสามีดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้หมดหนี้หมดสิน นะผมดวงชะตาปัญหาต่างๆที่ตกตำแหน่งแฮงแมนทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงาโยนมันทิ้งลงแม่น้ำอย่าไปสนใจจงมีความสุขตกตำแหน่ง3ถ้วยนะผมเล่นบรรเลงเพลงตีกลองไล่ลำ มีความสุขเหลือเกิน นะด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตกตำแหน่งที่ดีแล้วท่านควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอย่าไปสนใจในโชคชะตาบุคคลท่านนั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วข้าพเจ้าขอดำเนินทางด้วยดวงชะตาของข้าพเจ้าขอรวยเป็นเศรษฐีด้วยตัวข้าพเจ้าเองไม่ขอรับเงินจากใคร แล้วผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้หัวใจหมอซันได้ นะครับให้หัวใจหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ